ลอดเวลาแต่ก็กินไม่หยุดเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพื่ออะไร บอกไปมันก็ทำอะไรอ้วนทำไงดีคะทำใจเพราะสุดท้ายแล้วบอกวิธีการแก้ไปมันก็ไม่ไม่ยอมแก้สักทีคำถามคือเรารู้อยู่แก่ใจไหมวิธีการแก้ทำยังไง จะลดความอ้วนรู้วิธีการลดไหม รู้ทำไมมันจะไม่รู้จะทำได้ไหมไม่ได้พอแพ้ต่อกิเลสตัณหาแพ้ต่อการอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากกินในสิ่งนั้นแพ้ต่อรสอร่อยของอาหารเสมอ แพ้ต่อความมูมามของตัวเองเนี่ยแพ้ต่อความหิวของตัวเองสุดท้ายเป็นไงก็อ้วน ก็รับผลจากการกระทำไปก็แล้วกัน คุณคิดว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคืออะไรไม่มี เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นอาจารย์จึงตอบว่าไม่มีเพราะถ้าเราไปวางเป้าหมายสูงสุดในชีวิตย่อมเดินสู่ความเสื่อม ถ้าเราบอกว่าการที่เรามีเงินเยอะๆคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตวันหนึ่งเราได้เงินเยอะ นั่นเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตไหม ก็อาจจะไม่ใช่ แล้ววันหนึ่งไอ้เป้าหมายสูงสุดในชีวิตมาเสื่อมได้ไหมวันนี้มีเงินเยอะมากวันหน้าไม่มีเงินเลยเป็นไปได้ไหมได้แสดงว่าเป้าหมายในชีวิตหมดหรือยังหมดแล้วอาจารย์จึงบอกว่าไม่มีเพราะทุกอย่างเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นของตัวเราเองไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดย่อมไม่ทุกข์เพราะสิ่งนั้น การตั้งเป้าหมายในชีวิตถ้าไปยึดในสิ่งนั้นเดินไปไม่ถึงก็ทุกข์ใจเดินไปถึงแล้วแต่เสื่อมก็ทุกข์ใจ ไม่มีใครจะเป็นอะไรในอะไรในโลกนี้ไปได้อย่างถาวรนิรันดร์นะไม่มีเสื่อมทั้งนั้น คนเคยรวยวันหนึ่งก็จนคนเคยจนวันหนึ่งไปรวยก็ได้คนเคยแข็งแรงวันหนึ่งป่วยก็ได้คนเคยป่วยกลับมาแข็งแรงใหม่ก็ได้อนิจจังไม่เที่ยงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกคนต้องมีเป้าหมายไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมาย เราแค่สร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เดี๋ยวผลมันจะออกมาดีเอง มันไม่ต้องเป็นต้องไปตั้งอะไรก็ได้แค่วางใจเป็นกลางในปัจจุบันยิ่งไปคาดหวังในอนาคตไปรอคอยอนาคตมากเท่าไหร่แล้วมันทำไม่ได้ตามความคาดหวังเป้าหมายนั้นสุดท้ายคนที่ทุกข์ใจที่สุดก็คือตัวเรา โลกมนุษย์เราทุกวันนี้สอนให้คนตั้งเป้าหมายแล้วจะต้องพิชิตเป้าหมายนั้นให้ได้แต่คำถามเมื่อพิชิตได้แล้วแล้วยังไงต่อเราก็ขวนขวายในการตั้งเป้าหมายต่อไปเรียกว่าความโลภไม่รู้จักที่ ที่สิ้นสุดไม่รู้จักพอ คำถามคือจะพอกับคำว่า เป้าหมายกี่โมง จะพอคำว่าพอกับคำว่าเป้าหมายตอนไหน เราตั้งเป้าหมายจนหมดไปพอใจตอบสนองต่อความต้องการของทุกคนหรือตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองได้จบไหมไม่จบคำว่าเป้าหมายของเราจะเดินทางต่อไปเรื่อยๆไปยันวันตายก็ยังไม่จบข้ามภพข้ามชาติไอ้คำว่าเป้าหมายก็ยังไม่หมดไม่สิ้นเป้าหมายตัวเองพิชิตได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องมาต้องพิชิตเป้าหมายคนอื่นอีก คำถามเราไหวในการพิชิตเป้าหมายคนอื่นเนาะพ่อแม่อยากให้เป็นแบบนั้นเป็นไม่ได้ทุกข์ใจไหมทุกข์ใจตัวเองอยากไปให้ได้แบบที่พ่อแม่ต้องการเป็นไม่ได้ทุกข์ใจไหมทุกข์ใจ เนี่ยปัญหาเพราะนั้นหน้าที่เราไม่ต้องไปเป้าหมายถ้าจะตั้งเป้าหมายตั้งไว้แต่ไม่ต้องไปคาดหวังว่าต้องเป็นไปตามนี้เท่านั้นมันจะเป็นก็เป็นไม่เป็นก็กลับมาพัฒนาตัวเองใหม่ทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมเพื่อที่จะให้สำเร็จตามความเป้าหมายนั้นแต่ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจกับเป้าหมายที่มีที่เป็นหน้าที่เรามีสติทำปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้นเลยทำให้ดีที่สุดในปัจจุบันขณะ โอ้เหลือห้านาที สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหม แหลม สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ เพื่อนผมลืมคนเก่าไม่ได้ทำไงดีครับเรื่องของมึงสมน้ำหน้า อาจารย์ครับระหว่างพบผมกับอาจารย์ใครหล่อกว่ากันก็ต้องกูสิไม่ใช่มึงได้ยังไงล่ะ มึงถามกูกูก็ต้องตอบว่ากูกูถามมึงมึงก็ต้องตอบว่ามึงถูกต้องไหมล่ะมันอยู่ที่ถามคำถามกับใครล่ะมึงถามอาจารย์เขาอาจารย์ก็ต้องตอบว่าต้องเป็นเขาใช่ไหมล่ะ มึงถามใครล่ะเออยกเว้นมึงถามหมาเนี่ยแหละก็ต้องเป็นมึงอยู่ดีทั้งนั้นน่ะ คุณแม่ชื่นชอบอาจารย์มากค่ะดูทุกวันเลยค่ะแต่วันนี้ไม่ได้มาอ๋อไม่เป็นไรนี่แสดงว่าดูอยู่ในไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม ถ้าไม่มีสถานะแต่ทำทุกอย่างเหมือนแฟน แต่เราทำตัวไม่น่ารักโกรธแต่พอเราไม่พอใจเขาไม่สนใจ ก็เขาไม่สนใจมึงตั้งแต่ต้นแล้ว ปัญหาคือไม่ใช่เขาสนใจมึงเขาไม่สนใจมึงตั้งแต่แรกเลย มันไม่เกี่ยวกับมึงทำตัวน่ารักหรือไม่น่ารักเขาไม่สนใจมึง ถ้าเขาสนใจมึงเขาต้องให้สถานะมึงตั้งแต่แรกแล้วมึงยังไม่รู้ตัวอีกไม่มีสถานะแปลว่าไม่มีตัวตนสำหรับเขาไม่มีสถานะแปลว่าเขายังอยากได้คนอื่นอยู่เขาไม่ได้อยากได้มึงคนเดียว มึงก็ยังโง่ไปทำตัวน่ารักใส่เขาอยู่ได้ โอ้ยตาย ปัญญาอ่อนสิ้นดีอะนะ ถ้าอนาคตมีเทคโนโลยีที่สามารถชุบชีวิตคนได้ ทางหลักวิทยาศาสตร์ธรรมะ จะเปลี่ยนไปไหมในเรื่องของการตายไม่เปลี่ยนสิ่งที่เราตั้งคำถามมาเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างย่อมเดินสู่ความตาย มันไม่มีใครจะสามารถเปลี่ยนอะไรทุกอย่างในร่างกายเราแล้วฝังไว้แต่จิตวิญญาณนะมันหนังดูละครเยอะ ดูละครเยอะมากเลยไปอยู่กับคนที่ไม่มีสถานะเมื่อกี้นี่นะ อ่ามโนเพ้อพบเก่งมากน่าจะไปอยู่ด้วยกันนะนะ เราจำไว้หลักสัจจะความจริงในโลกไม่มีวันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่มีทางไม่มีใครสามารถเปลี่ยนสัจจะความจริงในโลกนี้ได้การเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นเรื่องจริงไม่มีใครสามารถหนีจากสิ่งนี้ได้เมื่อมีการเกิดปรากฏย่อมมีความเสื่อมปรากฏเสมอไม่มีวันที่จะไม่เสื่อม ดอกไม้อีดอกไม้จานเนี่ย เราว่ามันเหี่ยวได้ไหม ได้ไหม ได้เพราะอะไร เพราะมันมีดอกไม้ ถ้ามันไม่มีดอกไม้ในวันนี้มันจะเหี่ยวได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นความเหี่ยวที่มันเกิดขึ้นได้เพราะเราไปเอาดอกไม้มาปัก เนี่ยการเกิดปรากฏย่อมนำไปสู่ความเสื่อมปรากฏเสมอ ไม้ขาตั้งไม้อันนี้วันหนึ่งพังได้ไหม ได้ไม้ตัวนี้พังได้ไหม ได้พวกเราทุกคนแก่ได้ไหมได้ตายได้ไหมได้เพราะอะไรเพราะมันมีการเกิด สิ่งใดก็ตามเมื่อมีการเกิดปรากฏสิ่งนั้นย่อมเดินสู่ความเสื่อมปรากฏเสมอ ดังนั้นถ้าเราบอกว่าเมื่อมีการเกิดมาแล้วเทคโนโลยีสามารถทำให้คนไม่ตายได้เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เมื่อมีการเกิดปรากฏขึ้นมาแล้วย่อมเดินสู่ความเสื่อมเสมอเราเคยเห็นอะไรบ้างในโลกนี้ที่เกิดแล้วไม่เสื่อมเคยเจอไหม เสื้อผ้าที่ใส่กันอยู่นี่ขาดได้ไหม ได้ผมที่มีอยู่เนี่ยขาดได้ไหม ได้ผมที่ดำอยู่นี่ขาวได้ไหมได้เข่าที่เดินแข็งแรงกันอยู่วันหนึ่งเดินสู่ความเสื่อมได้ไหมได้วันนี้นั่งแข็งแรงกันดีอยู่วันหน้าป่วยไข้ได้ไหมได้นั่นแหละเรียกว่าความเสื่อมเสื่อมเพราะมันมีการเกิดถ้าไม่มีการเกิดจะมีความเสื่อมไม่ได้เลยไม่มีเกิดจะไม่มีแก่จะไม่มีเจ็บเพราะไม่มีตายเพราะอะไรก็มันไม่เกิดมันจะมีแก่เจ็บได้ยังไงถูกต้องไหมเออ เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดแต่ทำไมผม ตาเข ครับอาจารย์ อ๋อเวลามึงมีความรักมึงตาเขเหรอ เขไปมองผู้หญิงคนข้างๆใช่ไหม เออเดี๋ยวมึงกำลังจะตาบอดเพราะมึงกำลังตาเขไปมองผู้หญิงข้างๆอีเมียมึงจะตีตามึงข้างไปตาบอดกูว่า มีวิธีทำสมาธิก่อนจะสอบได้ยังไงบ้างและตอนนอนมีวิธีทำสมาธิยังไงแล้วมีวิธียังไง ไม่ให้ขัด ต่อความเชื่อของแม่ มันเข้ากันยังไงว่าคำถามเนี่ยกูว่า มีวิธีทำสมาธิก่อนสอบยังไงบ้างก็แค่ตั้งสติสัมปชัญญะสำรวมระวัง รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะตั้งใจในการอ่านหนังสืออย่าไปคิดอย่างอื่นโฟกัสอยู่ที่การอ่านหนังสือรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ มันต้องฝึกไงมันไม่ใช่ว่าทำวันสองวันแล้วมันจะได้มันต้องฝึกเป็นประจำ ตอนนอนมีวิธีทำสมาธิยังไงนอนดูลมหายใจเข้าออกจนหลับไป แล้วมีวิธียังไงให้ไม่ติดไม่ขัดต่อความเชื่อของแม่ ไม่ขัดหมายความว่ายังไงอ่ะแม่เชื่ออย่างหนึ่งเราเชื่ออย่างหนึ่งอะเหรอก็ไม่ต้องพูดกันแค่นั้นเองไม่ต้องไปพูดกันในเรื่องความเชื่อต่างคนต่างใช้ชีวิตกันไปในตามปกติให้เหตุให้ผลซึ่งกันและกันก็ไม่ต้องไปขัดแย้งกับเขาเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาทำไปเราจะทำอะไรก็ปล่อยให้ตัวเองทำไปไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันความเชื่อไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันไม่ต้องเป็นต้องขัดกันถ้าเราอยากจะพูดความจริงก็พูดความจริงกับเขาด้วยหลักเหตุและหลักผลเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเช่นเดียวกันกับที่เขาพยายามบอกเราให้เราเชื่อตามเขาเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของเราเหมือนกันดังนั้นไม่ต้องไปก้าวก่ายหน้าที่เราคือให้เหตุผลตามความเป็นจริงเท่านั้น มีใครถามอะไรตรงนี้ไหมเนาะ มีไหม เผื่ออยากขึ้นไมค์ถาม มีไหม กินข้าวยังจ๊ะแดกแล้วจ้า มีไหมตรงนี้ เผื่อมีใครจะถามสดๆถ้าไม่มีเจตนาฆ่ากับตั้งใจฆ่าบาปเท่ากันไหมครับ อันนี้น่าจะตอบไปแล้วนะเมื่อกี้ที่มีคนถามอยู่ มันต้องมีเจตนานะ หนูไล่พระที่บ้านออกจากบ้าน ไล่พระที่บ้านออกจากบ้านแล้วพระมาอยู่ในบ้านมึงได้ยังไงอะ แล้วต่อไปอาจารย์คือพระองค์ใหม่ของหนูกูไม่ได้เป็นพระกูเป็นฆราวาส กูใส่ชุดขาวกูไม่ได้ห่มจีวรนะเนี่ย ไม่ต้องสารแหน่กูเอากูเข้าไปในบ้านนะ ขอ ขอรับคำสอนข้อคิดการทำงานท่ามกลางหมู่เพื่อนอย่างมีความสุขไร้อคติได้อย่างไรคิดอย่างไรวางตัวอย่างไรด้วยความเคารพ ทำงานท่ามกลางหมู่เพื่อนอย่างมีความสุขวิธีการง่ายที่สุดคือยอมรับความจริง เข้าใจทุกคน ทำงานกับเขาด้วยการมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาคือปรารถนาดีต่อกันในการทำงาน สองคือกรุณาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่มันทำผิดก็ด่ามันอย่างเดียวกรุณาช่วยกันใครทำไม่ได้ใครทำผิดสามารถช่วยได้ช่วยเหลือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะเราปรารถนาดีกับเขาสามมุทิตาคอยให้กำลังใจแก่กันและกันอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ค่อนแขวะกันอีนั่นทำงานไม่ดีค่อนแขวะอีนี่ทำงานไม่ได้ค่อนแขวะนินทาว่าร้ายกันต้องมีความกรุณามีความมีความมุทิตาคือให้กำลังใจแก่กันและกันสุดท้ายคือการวางอุเบกขาคือการวางเฉยมองไปอ่ะไม่จำเป็นต้องเจ้ากี้เจ้าการทุกอย่างก็ได้รู้จักวางเฉยบ้างก็ได้ถ้าเราเข้าไปช่วยเขาได้ก็ช่วยแล้วก็วางเฉยซะแค่นั้น อ่ะคำถามสุดท้าย เป็นคนที่ดีกับเพื่อนฝูงแต่กลับชอบแสดงอาการเย็นชาหรือรำคาญกับคนในครอบครัวจะสามารถทำความเข้าใจหรือแก้นิสัยเสียตรงนี้ยังไงดีครับ เป็นคนที่ดีกับเพื่อนฝูงแต่กลับชอบแสดงอาการเย็นชาหรือรำคาญหมายถึงตัวเราเองเหรอ กับคนในครอบอ๋อหมายความว่าเราแสดงดีอ่ะทำดีกับเพื่อนตลอดเวลาแต่ไม่ค่อยทำดีกับครอบครัว รู้สึกรำคาญด้วยซ้ำใช่ไหมจะสามารถทำความเข้าใจหรือแก้นิสัยเสียตรงนี้ได้ยังไงครับเรารู้ตัวเองแล้วใช่ไหม รู้ตัวเองเสร็จปุ๊บเอานิสัยที่ใช้กับเพื่อนไปใช้กับที่บ้านแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยมันไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลมันเกี่ยวกับเราเราเนี่ยอาจจะมีมุมอคติบางอย่างเพราะเราเนี่ยสนิทกับเพื่อนเพื่อนไม่ได้อยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อนไม่ได้มีเหตุปัจจัยกับเราไม่ได้มีโทษมีภัยกับเราแต่ครอบครัวมันมีไงขอแล้วไม่ได้อยากได้เงินเยอะๆแต่ไม่ให้อยากไปนั่นไปนี่ให้บ้างไม่ให้บ้างเพราะมันมีตรงนี้ไงมันเลยรู้สึกติดใจกับที่บ้าน แต่เวลาอยู่กับเพื่อนมันตามใจกันหมดทุกเรื่องไงแล้วเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดและเขาไม่ได้มีผลประโยชน์กับเราไงเราไม่ต้องไปขอเงินเพื่อนใช้นี่เราเลยไม่มีอคติกับเขาเลยรู้สึกว่าเราทำดีกับเขาแล้วสบายใจกว่าทำดีกับพ่อแม่รู้สึกไม่สบายใจดังนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่มองเห็นประโยชน์ของพ่อแม่บ้างว่าที่เขาให้มาเนี่ยเขามีคุณูปการกับเราขนาดไหนเขาเลี้ยงดูปูเสือเราอย่างดีเขามีคุณูปการกับเรายังไงการที่เขาช่วยเหลือเราตลอดเวลาจนสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขในปัจจุบันได้ก็เพราะจากความสามารถความประพฤติการปฏิบัติการดูแลเลี้ยงดูเราอย่างดีก็จากจากเขามองมุมเขาดีว่าเขาเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนอย่าไปมองมุมไม่ดีดิคนเรามันมีความเสื่อมเราก็ไม่ดีเพราะนั้นเขาไม่ดีบ้างเป็นเรื่องปกติหน้าที่เราเรามองแต่มุมเพื่อนมันเป็นมุมที่ดีไงเพราะเพื่อนเราอย่าลืมว่าเพื่อนไม่ได้มีผลประโยชน์กับเรานะเพื่อนไม่ได้หาเงินหาทองมาจ่ายเงินให้เรานะดังนั้นมันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราเพื่อนมันไม่รักเราเหมือนพ่อแม่นะเพื่อนมันไม่ได้เป็นห่วงเราเหมือนพ่อแม่นะ ดังนั้นเมื่อพ่อแม่เขามีความเป็นห่วงเขาล่อมห้ามเราเป็นเรื่องปกติเราก็เลยรู้สึกว่าเย็นชากับเขามากกว่าแต่เพื่อนเนี่ยมันตอบสนองตามความต้องการของเราเราเลยรู้สึกว่าดีกับมันมากกว่าดังนั้นตั้งสติใหม่เอาความรู้สึกที่มีกับเพื่อนไปใส่กับพ่อแม่แก้ไขตัวเองใหม่แค่นี้เองยอมรับตามความเป็นจริง พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ประมาณนี้เนาะก็อาจารย์อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้เนาะก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาความสุขนี้ไว้ให้ได้อย่างยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดในปัจจุบันก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตนเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการบรรยายธรรม ธรรมะสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะเราได้รับทั้งข้อคิดแรงบันดาลใจนะคะและแนวทางในการนำหลักธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมแบ่งปัน ความรู้และประสบการณ์ดีๆในวันนี้ค่ะพวกเราก็หวัง